เนี่ยนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่มาเข้ากับท่านรองเหมือนแบบว่าย้ายค่ายมาเข้ากับ
จริงๆคือเขาทำกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยสองคู่หูเนี่ย นะครับยุทธกับต้นเนี่ยอยู่ทางภาคใต้มาตลอดนะครับแล้วก็ ที่สงขลาเนี่ยจะมีคนชื่ออ้อสงขลา เป็นนอมินีของเจ๊บีมปทุมธานีในการทำน้ำมันเถื่อนที่สงขลาอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนเคลียร์หน้าเสือทั้งหมดนะครับเจ๊อ้อสงขลาเนี่ยแล้วก็ ขนน้ำมันเถื่อนเนี่ยจากทางนู้นมาส่วนกลางตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ คือขบวนการที่เป็นขบวนการใหญ่อะถ้าไม่เคลียร์อะไรต่างๆมาไม่ได้หรอกเพราะว่าจากสงขลามาถึงปทุมธานี ต้องผ่านทั้งกี่จังหวัดถูกไหมครับ แล้วน้ำมันพวกนี้เป็นน้ำมันที่ใบสำแดงในรถเนี่ยกับของจริงไม่ตรงกัน
เดี๋ยวนะครับในเมื่อบอกว่าเป็นเครือข่ายใหญ่นะครับ มันมีเครือข่ายหรือมีขบวนการตรงนี้มากน้อยแค่ไหนครับในเรื่องน้ำมันเถื่อนตรงนี้ครับ
ก็พี่ก็คิดง่ายๆอย่างเนี้ยอย่างเจ๊บีมเนี่ย ก็ มีอดีตคนสนิทเป็น อดีตตำรวจน้ำมาชื่อโยซึ่งโยเนี่ยก็ทำน้ำมันเถื่อนมานานแต่ไม่เคยโดนจับ เอางี้นะ แล้วก็สองคือหลังจากเปลี่ยนค่าย มาสังกัดเนี่ยท่านรองอธิบดีนะครับนะที่ชื่อเล่นชื่อยุทธเนี่ย ก็เหิมเกิมไงเพราะช่วงนี้ขนาดว่าตำรวจทางหลวงเขากำลังกวดขันอย่างหนัก ตัวเองยังเหิมเกิมในการบรรทุกน้ำมัน เถื่อนมาจากสงขลามาถึงปทุมธานี40,000 ลิตรอ่ะคิดเอาแล้วกัน โดยไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับโดยมีเจ๊หมองเนี่ยนะครับเป็นผู้ รับจ้างขนอย่างเงี้ยเราจะปล่อยไว้ได้ยังไงนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ